เอ้า ขอบคุณครับ อุ้ยขนาดปิดไฟยังสวย กำลังนึกว่าเงียบจัง อ๋อ ไม่ได้เงียบนะ เมื่อคืนก็ลง TikTok อยู่ ส่งกำลังใจค่ะ พ่อใหญ่อันนี้ฉันว่าฉันบอกเล่าแล้วดีนี่
ผู้ใดล่ะ
เหมือน แต่คำพูดเหมือนผู้หญิงเลย แต่โปรไฟล์เป็นผู้ชาย ภูเก็ตภาคใต้ยังไม่มีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งกำลังใจค่ะ วันนี้อยู่ที่สมุทรสาคร เดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทาง ดูแลสุขภาพนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม นะช่วงนี้ ไปไหนก็อย่าลืมแบบสวมแมสกันด้วยนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเปิด แมส แล้วก็กลับถึงบ้านก็อย่าลืมล้างจมูกนะคะ ล้างเยอะๆ ล้างจมูกเยอะๆเมียเอาเฟซผมมาเล่น ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน คิวมาบุรีรัมย์ไหมคะ อืม ไม่มีอะไรเลยค่ะ เมื่อวานหนูรำขอบคุณค่ะ เหนื่อยไหม ไม่ ไม่เหนื่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยี่สิบห้าเจอกัน วัดเกษตร รักษาสุขภาพด้วย ได้เลยค่ะ รีบมา รีบมา ขึ้นสี่ทุ่มนะคะวันนี้ กินแล้วจ้า เบิ่งหลายเด้สี่ร้อย เทสไฟใหม่ไปเปลี่ยนไฟมาใหม่ แบบว่ามันดีขึ้นบักหลายเลย โซนใกล้จังหวัดชัยนาท ชัยนาทมันใกล้กับจังหวัดอะไรล่ะคะ
สุพรรณบ่
นครสวรรค์
นครสวรรค์วันที่ยี่สิบแปดนครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์
ดูคิวงานได้ที่เพจนะคะ อีกละบ่ เปิดอย่างอีเบิ้งอีกก่อนเด้อคิวงานอยู่ใส่ ดูคิวงานได้ที่แฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจกดติดตามให้กำลังใจด้วยค่ะ อ่ะ พรุ่งนี้วัดวีระโชติ ยี่สิบห้าอยู่ปทุมธานีค่ะ ยี่สิบหกสระแก้ว ตอนนี้หนักห้าสิบสองเบอร์ อยากไปดูได้เลยค่ะ ยี่สิบเจ็ดสุพรรณบุรีค่ะยี่สิบแปด งานตรุษจีนปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ยี่สิบเก้าอัปเดตไหม
ยี่สิบเก้าอัปเดตใหม่ที่อะไรนะกรุงเทพ
วัดท่าพระครับ
วัดท่าพระอันนี้ คิวเก่าใช่ใช่หนูมีรูปเดิมไง ขอโทษค่ะ หนูยังไม่ได้เซฟรูปใหม่ แต่จะเจอรูปนี้ในแฟนเพจนะทุกคน ใช่ยี่สิบเก้านะคะอันนี้ยังไม่ได้อัปเดต
แขวงท่าพระ กรุงเทพ จรัญสนิทวงศ์ ในเมืองเลย
สามสิบอยู่กรุงเทพ สามสิบเอ็ด อยู่ปราจีนบุรี เอ้าเหรอ จริงเหรอ สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณครับ ถามอย่างอื่นก็ได้นะทุกคน ที่ไม่ใช่เรื่องงานน่ะ และอาจจะไม่ใช่เรื่องส่วนตัว อะไรอย่างนี้ น้ำหนักเยอะสุดเหรอ น่าจะหกสิบ ภาคกลางยาวๆใช่ค่ะ ดูแต่คืออยู่รังสิตนะช่วงนี้สวัสดีค่ะ เป็นคนกทมเป็นคน กรุงเทพและปริมณฑลมาประมาณ โอ้ตั้งแต่กลางปีที่แล้วละ ตั้งแต่กลางปีที่แล้วละค่ะอยู่กรุงเทพมาตลอดแบบ กลับอีสานบ้างบางครั้ง ก็จะมีเดือนหน้าสส่วนมากก็จะเป็นแบบ ห้าหกวันอยู่ที่อีสานแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมปักหลักที่นี่ รอเจอพี่แอนคนสวยวันที่สามสิบ คิดถึง จังค่ะซอ ภาคกลางรัก ขอบคุณมากค่ะ ร้อยเอ็ดเหรอ อ๋อวัน เขาดาวเหรอคะ อ๋อ ลูกสาวค่ะ สวัสดีค่ะ ยี่สิบเก้าเจอกัน ใส่แมสด้วยนะคะ ใส่แมส เยอะๆ ใส่สองชั้นไปเลย น้อง น้องเพชรน้องพลอยไม่ได้อยู่ค่ะ อยู่ที่ เพชรพลอยอยู่ที่ ขอนแก่นค่ะ ชอบเพลงสีซอ ดูซีรีส์เรื่องอะไร เมื่อกี้ดูเกาหลี ราชินี ราชินีน้ำตา ราชินีแห่งน้ำตา อะไรสักอย่าง อยากจะถามซอว่า ถ้าจะจัดการสามีขี้หึง จะคุยแบบไหน ให้เขาเข้าใจเราว่าไม่มีอะไร ก็ต้องคุยตรงๆ คุยตรงๆ แล้วก็ทำแสดงออกให้เห็นว่าเราไม่ได้มีอะไร อย่ามีพิรุธสิ ถ้ามีพิรุธก็แสดงว่ามีคนอื่น ทำเหมือนเจไม่ได้นะ
เนาะ
สมุทรสาครใช่ค่ะ ส่งกำลังใจขอบคุณมากค่ะค่ะพี่แอน ฟรีแมนทำไมอุบลไม่มาล่ะ หนูไม่มีโอกาส ได้ดูแต่ไลฟ์คลิปย้อนหลัง อ๋อ ภาคใต้มันยากมากเลยเนาะ ถ้าจะไปภาคใต้ส่วนมากมันต้องเป็นแบบ ต้องมีคิวแบบ เยอะๆ ต่อๆกัน เออ แต่ถ้านั่งเครื่องไปก็ต้องเป็น อืม เขาเรียกว่าอะไร ต้องเป็นเจ้าภาพที่ มีค่าใช้จ่ายสูงค่ะ ถ้านั่งเครื่องไปทั้งวง เดี๋ยวนี้ในคิวเพลง ยังมีบุญบ่สมอ้ายอยู่ไหม ไม่มีค่ะ ตอนนี้เปลี่ยน เพลงเดิมๆมาแล้วกลับมา ปีนี้ไม่ได้ไปเล่นใช่กาชาดสารคามไม่ได้เพราะว่าคิวไม่ได้ครับ เดินทางไม่ไกลค่ะ อืม กาชาดหนองบัวลำพู จริงๆถ้าเราไปทุกปีมากๆเนี่ย มันก็อาจจะเบื่อกันได้ไง เราก็ต้องเปลี่ยนที่ไปบ้าง แล้วที่สำคัญเปลี่ยนให้ คนอื่นได้ไปบ้าง <laughs> โห ดูดคลิปไปลงเพจกันจังเลย
เปิดแชร์จ้า ซึ่งดู
จะรอพี่แอนมาปอกุ้งเผามีนะคะ มีปอกุ้งเผาอยู่น่าจะเป็นเดือน ประมาณช่วงประมาณกลางๆปี ปีนี้แหละ มีมี ซื้อสเปรย์พี่ไม่ค่อยถูกอะไรที่มันเกี่ยวกับสเปรย์พ่นคอหรือยาอมหรืออะไรเลย อย่างเดียวก็คือ ไม่กินฝุ่นให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเลย แล้วก็ อาจจะดูแลในส่วนของ เอ่อ สโมก ควัน ขอบคุณมากค่ะ ใช่ เราไม่เบื่อกันหรอก แต่เผื่อคนอื่นเขาเบื่อไง อ๋อ อลันนี่เอง วันนี้ท่าทางไกลไหม นึกว่าใคร ดูไปยิ้มไป ไม่ติดตามเพจปลอม <laughs> เลียวมันขึ้นรายได้ เชื่อเลยทุกคนมันไม่มีใครน้อยแหละ จะได้เงินจากผลงานของคนอื่นน่ะ บางทีมันติดเขียวติดเหลืองติดอะไรด้วยเพราะมันมีเพลง จริงๆให้เรารับผิดชอบคนเดียวก็พอ แชร์เพจหลักไปเลย เพราะเรารับผิดชอบเองอยู่แล้ว อะไรที่มันติดลิขสิทธิ์หรือว่าติดเหลืองติดอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เพจคุณอะไม่มีเครดิต แล้วมันก็จะไม่มีโฆษณาเข้าเว้ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ว่า จะไปเอาคลิปอย่างมาลงก็ได้ แต่จริงๆแล้วก็คือถ้ามันเกิดมาจากความสามารถเรา เช่นบางคนถ่ายสวนถ่ายบ้านตัวเองถ่าย เห็นพ่อใหญ่เชฟกับท่าห่างบ่หันหลาเราได้เงินน่ะ แบบ มันคือคอนเทนต์ของเขาอ่ะ ก็ควรร่วมยินดีแบบดีใจด้วยมากๆที่แบบทำเงินได้ขนาดนั้น งานเขางู อ๋อ เออ หนูไม่เคยได้เงินจากยอดคนดูคลิปเลยค่ะแม่ ใช่ไหม เพราะว่าใช้แต่เพลงฝรั่ง ใช่ ถูกต้อง บางทีอ่ะมันจะมี อ่า อย่างเพลงแอนอ่ะ อย่างสมมติว่าเราใช้อ่ะ ก็คือมันก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของเราเนาะ เจ
ใช่
เพลงเราก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของเรา แล้ว แล้วเราก็ไปจดลิขสิทธิ์กับ เอ่อ บริษัทที่เขาดูแลหลังบ้านอีกทีนึง ซึ่งเราก็จ้างเขานะ จ้างเขาแล้วก็มีการแบบหักเปอร์เซ็นต์กัน โอ้ย กว่าจะได้คืนมาหาเราก็อีกหางๆเลยแหละ แต่จริงๆมันก็ดี เพราะว่าเขาจะได้ช่วยตรวจสอบให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกเพจอะค่ะ เออ เห็นบ่ บางคนถามว่าเป็นหยังเราคือโยนกระทะ เราก็เลยโชว์รายได้เงินเลี้ยวให้เบิ่งว่าเราโยนกระทะย้อนว่าเราแบบคืออั่นจริงๆมันก็คือคอนเทนต์ อยากให้คนถาม อยากให้คนสงสัย อยากให้คนมาดู แต่จริงๆแล้วรายได้ที่เขาได้เขาซื้อกระทะได้ตั้งยี่สิบกว่าใบทุกคน ซื้อกระทะเป็นร้อยใบก็ได้ คอนเทนต์ดีหลี ไม่ ไม่ใช่เพจใหม่ ไม่ใช่เพจใหม่ ฟอลไปเลย ขี้เกียจตามแล้ว ถ้าชักชวนเล่นเว็บพนันน่ะก็ควรที่จะรู้ว่ามันไม่ใช่เพจจริง จริงๆบางทีคนก็กดไปงั้นแหละกดไปครั้งแรกอ่ะแต่จะติดตามจะเห็นจริงๆอ่ะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม ใช่ไหมล่ะเหมือนกับคนเอาสมมติว่าคนฟอลเราเก้าแสนเนี่ยกดไลค์จริงๆเนี่ย หมื่นหาซ้ำนี่แหมมันก็แค่สิบเปอร์เซ็นต์ของ ของมันเองอ่ะทุกคน ใช่แต่ก่อนมี ซีดีเถื่อน อุ้ยสวัสดีค่ะ เดี๋ยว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  สวัสดีน้องม่อนค่ะ กำลังหาเฟซอยู่ สวัสดีน้องม่อน วันนี้อยู่ที่ อยู่ที่สมุทรสาครค่ะกำลังจะไปคอนเสิร์ตค่ะน้องม่อนมีงานไหมคะ ทานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นั่น